ครับสวัสดีครับมีดชอดิเรกแพร่ครับหรือว่ามีดอาจารย์ปู่ วันนี้นำเสนอมีดหลายเหล็กหลายแบบครับ เล่มแรกเป็นมีด เหล็กแหนบครับ ดูคมครับ ความกว้างสุด หนึ่งนิ้วครึ่งยาวแปดนิ้วสันหนาห้ามิลครับ ชุบแข็งด้วยน้ำครับด้ามไม้สัก เล่มละ ห้าร้อยห้าสิบครับ เล่มที่สองเป็นเหล็กดอกจิกครับ ด้ามไม้เนื้อแข็ง ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งนิ้วเจ็ดหุนครับความยาวเก้านิ้วสันหนาเจ็ดมิลครับ เล่มนี้เจ็ดร้อยบาทครับผม ชุบแข็งด้วยน้ำเหมือนกันครับ ดูความคมครับ เล่มที่สามเป็นใบโรตารี่ครับ ความกว้างสุดตรงนี้สอง นิ้วครึ่งครับยาวเก้านิ้วครึ่งสันหนาสี่มิล ราคาเล่มละ เจ็ดร้อยบาทครับ เล่มนี้ก็ชุบแข็งด้วยน้ำเหมือนกันนะครับเปิดผิวด้วยครึ่งใบ เล่มที่สี่ก็ใบโรตารี่เหมือนกันครับด้ามเนื้อไม้เนื้อแข็ง ความกว้างก็สองนิ้วครับยาวสิบนิ้วสันหนาเจ็ดมิลครับเล่มละเจ็ดร้อยห้าสิบครับ ใบโรตารี่จะมีจุดเด่นของมันก็คือมีรูครับ ดูความคมครับ เล่มที่ห้าใบโรตารี่เหมือนกันครับ แต่เล่มนี้จะเป็น อีกรุ่นหนึ่ง แต่หนา ความกว้างสองนิ้วสามหุน ความยาวสิบนิ้วครึ่ง สันหนาแปดมิลครับเล่มนี้แปดร้อยห้าสิบครับ ชุบแข็งด้วยน้ำเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูความคมครับ เล่มที่หก ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะ คงจะเป็นมีดทางภาคกลางครับ เป็นมีดเหน็บเหมือนกัน ด้ามไม้เนื้อแข็งปอกคอตะเลดชุบแข็งด้วยน้ำครับ ใบเหล็กแหนบครับ ดูความคมครับ เล่มนี้แปดร้อยห้าสิบครับ เล่มที่เจ็ดเป็นมีดด้ามบ้อง พันด้ามด้วยเชือก ความกว้างสองนิ้วครับ ยาวสิบนิ้วสันหนาเจ็ดมิลครับ อันนี้ก็ชุบแข็งด้วยน้ำเหมือนกันครับ ราคาอยู่เล่มละพัน หนึ่งพันครับ เล่มที่แปด เป็นเหล็ก สปริงดันแท็กครับเป็นเหล็กวาล์วเหล็กก้านสปริงครับ เป็นด้ามไม้เนื้อแข็งปอกคอตันเลดเป็นรูปมีดเหน็บครับอันนี้ชุบแข็งด้วยน้ำมันครับ ดูความคมครับ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง สี่ หก หก นี้ได้เลยนะครับผม นี่ครับทั้งมีทั้งมีดเล็กและมีดใหญ่ครับใช้งานสบายเลยครับเนี่ย สองรุ่น ครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับและติดตามครับกดไลค์กดแชร์ด้วยให้ด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ